แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนกันน่ะไม่ทิ้งกันหรอก มีสุขร่วมสุข
มีทุกข์ร่วมทุกข์เราสัญญานะว่าเราจะไม่ทิ้งกัน
แน่นอนสิ นางพลอย แบบนี้จะไม่ให้เรียกว่าเพื่อนทรยศได้ยังไง ปากก็บอกว่าจะไม่ทิ้งกัน แต่สุดท้ายก็ทิ้ง เรียกพบฉันเหรอ คุณผู้จัดการ
ใช่ นั่งก่อนสิเบล
มีอะไรก็รีบพูดมาค่ะ ฉันงานยุ่ง
เอาเป็นว่าฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ คือมีเพื่อนร่วมงานบางคนน่ะเขามาแจ้งกับฉันว่าเธออ่ะไม่สนใจงานที่ได้รับมอบหมายของตัวเอง จนทำให้ทีมอ่ะต้องล่าช้าในการทำงาน
ใคร ไอ้อีคนไหนมาฟ้องเธอ
เธอไม่ต้องรู้หรอก เอาเป็นว่าฉันจะไม่เขียนรายงานไปถึงท่านประธาน แต่ฉันจะขอเตือนเธอให้เธออะกลับมาใส่ใจงานในมือของเธอหน่อย ไม่งั้นเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเบล
แค่นี้ใช่ไหม เรื่องที่จะคุยกับฉัน ถ้าหมดธุระแล้วฉันขอตัวก่อนนะ
ถือซะว่าฉันขอและฉันก็เตือนเธอในฐานะเพื่อน
เพื่อนเหรอ คำว่าเพื่อนอะมันจบลงตั้งแต่เธอได้รับตำแหน่งผู้จัดการ แล้วทิ้งฉันให้รั้งท้ายเธอแล้วแหละ ปากก็บอกว่าจะไม่ทิ้งกัน แต่สุดท้ายก็ทิ้ง โถโถ ฉันไปก่อนนะ ในที่สุดเราก็ได้งานทำสักทีนะพลอย
ใช่ เราสองคนนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะที่เรียนจบมาแล้วก็ได้งานทำเลยอะไม่ต้องไปวิ่งหางานเหมือนคนอื่นเขา
ถูกเพงเลย แถมเรายังได้ทำงานบริษัทชื่อดัง สถานที่ทำงานก็ดี และอีกอย่างนะ ลูกชายเจ้าของบริษัทอย่างคุณสุรศรีอ่ะก็หล่อเอาเรื่องอยู่นะ
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าแกอะแอบชอบลูกเจ้าของบริษัท
มีผู้หญิงคนไหนไม่ชอบเขาบ้างล่ะแก ก็เขาอ่ะทั้งหล่อทั้งรวย โอ๊ยใจฉันละลายหมดแล้วเนี่ย
แหมเล่นของสูงเลยนะเนี่ยแก
ไม่หรอก ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่ยังไงอะฉันก็ขอบใจเธอมากนะที่เธออะชวนฉันมาสมัครงานที่นี่ ไม่อย่างนั้นอะป่านเนี้ยฉันคงวิ่งหางานทำอยู่แน่เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกก็เราเพื่อนกันไม่ใช่หรอยังไงเพื่อนกันอ่ะเขาก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนกันน่ะไม่ทิ้งกันหรอก มีสุขร่วมสุข
มีทุกข์ร่วมทุกข์เบลเราสัญญานะว่าเราจะไม่ทิ้งกัน
แน่นอนสิ ฉันสัญญา
คุณพลอย
อ้าวสวัสดีค่ะคุณสุรศรีเออมาหาฉันมีธุระอะไรเหรอคะ
คือวันนี้เลขาผมเขาลาน่ะ ผมเลยอยากให้คุณไปกับผมหน่อย จะไปขายงานลูกค้าคนสำคัญ
อืม เออได้ค่ะพลอยก็ว่างอยู่พอดีเลย
งั้นเราไปเลยดีกว่า
ค่ะ
นางพลอยแบบนี้จะไม่ให้เรียกว่าเพื่อนทรยศได้ยังไงแกก็รู้ว่าฉันแอบชอบคุณสุรศรีอยู่ แล้วทำไมอ่ะคุณสุรศรีต้องไปสนใจแต่นางพลอยด้วยนะทั้งๆที่ฉันอ่ะสวยกว่ารวยกว่า โถโถ เป็นถึงผู้จัดการบริษัทแต่นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาทำงาน ฉันน่ะอยากจะรู้จริงๆเลยว่าคุณสุรศรีอะชอบเธอไปได้ยังไง
นี่เธอพูดว่ายังไงนะใครชอบใครและใครกระจอก
ฉันก็ว่าเธอนั่นแหละนางพลอย เธอเป็นถึงผู้จัดการบริษัทแต่นั่งวินมาทำงาน เสื้อผ้าก็ใส่ตามตลาดนัดทั่วไปอ่ะ ส่วนกระเป๋าก็หิ้วใบละแค่ไม่กี่พันบาท
แล้วมันทำไม
แล้วมันทำไมถามมาได้ก็สภาพของเธอมันไม่คู่ควรกับคุณสุรศรีไงไม่ต้องดูอะไรมากหรอกแค่กระเป๋าของเธอกับฉันอะมันก็ต่างกันมากแล้วของฉันอะนะใบละตั้งห้าหมื่นส่วนของเธอก็น่าจะใบละไม่กี่พันบาทหรอกมั้ง
นี่เบลแต่แค่ราคากระเป๋าอ่ะมันไม่ได้บ่งบอกถึงคุณค่าของความเป็นคนหรอกนะ
แล้วทำไมเธอถึงโลกสวยได้ขนาดนี้ล่ะพลอยสมัยเนี้ยเงินมันคือที่หนึ่งแล้ว
นี่สรุปที่เธอโกรธเกลียดฉันอะเป็นเพราะเรื่องที่เธอคิดว่าฉันทิ้งเธอหรือเป็นเพราะเรื่องที่คุณสุรศรีมาสนใจฉันกันแน่
มันก็ทั้งสองเรื่องนั่นแหละ
เธอจะโกรธจะเกลียดอะไรฉันอะฉันไม่ว่านะแต่ขอร้องอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานเลย
ฉันไม่รับปาก
เอาง่ายๆเธออิจฉาริษยาฉันใช่ไหม
เธอเอาอะไรมาพูดว่าฉันอิจฉาเธอ ฉันอะนะทั้งสวยกว่าดูดีกว่าและก็รวยกว่าเธอตั้งเยอะ ส่วนเธอมันก็แค่มีตำแหน่งผู้จัดการเอาไว้ใส่เป็นหัวโขนเท่านั้นแหละ
เธอจะพูดอะไรก็พูดเถอะแต่ขอร้องอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงาน และอีกอย่างฉันยังเห็นเธอเป็นเพื่อนเสมอ
สำหรับฉันนะเธอมันคือศัตรู
คุณพลอย นี่มันใกล้เวลาขายงานลูกค้าแล้วนะฝ่ายขายคุณทำไมยังไม่มาอีก
เออเบลอาจจะรถติดนะคะรอก่อนนะคะ
คุณรีบโทรตามเดี๋ยวนี้เลยนะ ลูกค้าคนนี้เป็นคนสำคัญที่มาจากต่างประเทศ ถ้าหากงานนี้เราไปไม่ทันเนี่ยเราได้สูญเงินเป็นสิบสิบล้านแน่
ได้ค่ะ โอ้ยรับหน่อยสิเบล แยกแยะหน่อยเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานน่ะ
ตามตัวฉันอยู่เหรอคะ
คุณเบล คุณรู้ไหมว่าเวลานี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ถ้าหากเราไปขายไม่ทันเนี่ย ลูกค้าคนนี้คุณจะทำยังไง
รู้ค่ะ แต่คนที่ต้องรับผิดชอบคือผู้จัดการพลอยไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ฉัน
คุณเบลคุณพูดแบบนี้นี่
ค่ะคุณสุรศรีฉันว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งเถียงกันเลยค่ะรีบไปกันเถอะค่ะเดี๋ยวจะไม่ทัน
เออ ใครรู้มั่งรถบริษัทจอดอยู่ไหนเนี่ย
ด้านนู้นค่ะ
นางเบลตามตัวยากจริงเลยนะแก
เบลนี่ใครอ่ะทำไมเขาถึงเรียกเธอแบบนั้น
เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันได้ไหม
เออ นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับ
ก็นางเบลอ่ะมันกู้เงินฉันมาห้าหมื่นรวมดอกแล้วก็ห้าหมื่นกว่า
ฮะห้าหมื่นนี่เธอไปกู้เงินอะไรเขามาตั้งห้าหมื่น
ก็กู้มาซื้อกระเป๋าใบนี้ไง
โถอีปากสว่าง พูดมากทำไมเนี่ย รอสิ้นเดือนก่อนไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ฉันต้องเอาเงินวันนี้ไม่งั้นฉันจะยึดรถแก
อย่านะ อย่ายึดรถฉันเลยนะ ฉันขอเวลาหน่อยอะเดี๋ยวสิ้นเดือนฉันจะรีบเคลียร์ให้เลยนะ
เออเอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมจัดการให้ดีไหมครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะคุณสุรศรี คือเบลเป็นเพื่อนฉันเดี๋ยวยังไงฉันจัดการเองค่ะ นี่ค่ะห้าหมื่น แล้วก็อันนี้รวมดอก
ก็แค่นั้นน่ะ
โอ้โห กระเป๋าใบละห้าหมื่นแต่ไม่มีเงินเลยสักบาท แต่กระเป๋าใบละพัน เงินเป็นก้อนเลยเว้ย
นี่แกจะพูดมากเลยนะนางป๊อป หุบปากไปเลยไป
ฉันไม่เข้าใจอ่ะทำไมเธอถึงได้ยอมถังแตกเพื่อให้ตัวเองดูรวยด้วยอ่ะเบล
นี่เธออย่าคิดนะว่าเธอช่วยฉันใช้หนี้แล้วจะมาถามนู่นนั่นนี่ฉันได้อะ
เดี๋ยวก่อนเบล คุณรู้ตัวไหมว่าวันนี้คุณทำอะไรลงไป คุณเกือบทำให้บริษัทสูญเงินเป็นสิบสิบล้านเพราะความอิจฉาริษยาส่วนตัวของคุณ
ทำไมคุณถึงรู้คะคุณสุรศรี แล้วทำไมถามมาได้ก็สภาพของเธออ่ะมันไม่คู่ควรกับคุณสุรศรีไงไม่ต้องดูอะไรมากหรอกแค่กระเป๋าของเธอกับฉันอ่ะมันก็ต่างกันมากแล้วของฉันเนี่ยใบละตั้งห้าหมื่น
ผมพูดตรงๆนะเบล ผมรับไม่ได้ ผมคงให้คุณร่วมงานกับผมและทุกคนในบริษัทนี้ไม่ได้อีกแล้ว
อะไรนะคะคุณสุรศรีอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันขอร้องค่ะ
ใช่ค่ะคุณสุรศรีอย่าไล่เบลออกเลยนะคะ คืองานวันนี้ถ้าไม่ได้เบลอ่ะมันก็ไม่ผ่านหรอกค่ะ
คุณพลอย เขาทำกับคุณขนาดนี้ คุณยังจะช่วยเขาอีกเหรอ แล้วผมตัดสินใจไปแล้ว และยังยืนยันคำเดิม ผมไล่คุณออก ใครหน้าไหนก็ช่วยเขาไม่ได้
ไม่นะคะคุณสุรศรีฉันขอร้องค่ะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณสุรศรีโอ้ยเธอต้องช่วยฉันนะฉันไม่อยากโดนไล่ออกไหนเธอบอกว่าเธอจะไม่ทิ้งฉันไงพลอย ฉันขอร้องล่ะ
ฉันก็ช่วยเธอไปแล้วฉันก็ช่วยใช้หนี้ให้เธอไปหมดแล้วไง แต่งานวันนี้เธอทำมันพังด้วยมือของเธอเองเลยนะ ฉันคงช่วยอะไรเธอไม่ได้อ่ะ ฉันขอโทษนะ
ไม่นะพลอยพลอยช่วยฉันด้วยพลอยฉันขอร้องพลอยฉันไม่อยากโดนไล่ออก